แฟนเก่าครับ อ่าเพลงนี้เป็นเพลง intro ของ ลาบานูนนะครับ อ่าซึ่งจะมีกีตาร์ขึ้นมา อันนี้เราอยากให้ ไว้แจมกับเพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบ violin นะครับ แบบบ้านๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลอง สอนดูนะครับ ใช้บันไดเสียง ที่เป็น major เออ minor นะครับ เข้าเนื้อดีกว่า มีมีฟาเลมีฟา ฟามีเลโดที โดทีลาซอนลา ถ้าเป็นเสียงสูงครับ มีมีมีฟาเลมีฟา ฟาเมเลโดที โดทีลาซอนลา ถ้าสีนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวผมจะสีให้ฟังอีก นะครับ อ่าอาจจะเล่นเสียงต่ำก็ได้อ่าไปไปเสียงต่ำก่อนนะครับ มีฟาเลมีฟา ฟามีเลโดที โดทีลาซอนลา อ่าเสียงสูงนะครับ มีฟาเลมีฟา ฟามีเลโดที โดที ลาซอนลา ก็ไปดีไซน์เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็กดติดตามนะครับนะครับ เพลง แฟนเก่าของลาบานูนครับ วันนี้ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมี แนะนำเพลงอะไรใหม่ๆแบบบ้านๆนะครับเอาไว้แจมกับเพื่อนๆเท่ๆก็สามารถ รับชมได้นะครับเพื่อคลิปหน้า ฝากติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ